เป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่ชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีผู้ฟังชาดกควรฟังด้วยความพิจารณาและในที่สุดก็จะสามารถนำหลักธรรมที่ได้ไปใช้เป็นคุณ,ณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ดบ0 0ชาติพุทธการครั้งหนึ่งยังมีภิกษุชาวสาวถีรูปหนึ่งมีความอดดื้อถือดีจนเป็นที่เอื่อมระอาต่อภิกษุรูปอื่นๆไม่อยากจะเสวนาด้วยจริงเตือนอะไรก็ไม่ยอมฟังถ้าเป็นถึงขนาดนี้ เราเอาความไปบอกแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่าเผื่อท่านจะว่ากล่าวตักเตือนได้บ้างเมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบท่านจึงทรงระลึกชาติด้วยปุเพนิวาสนานุสติยานแล้วพบว่าภิกษุรูปนี้เมื่อการก่อนก็เป็นผู้ว่ายากจนเป็นเหตุให้ตนเองและบุคคลเป็นพันพันคนต้องถึงแก่ความตายแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงนำเวทประชาดกมาตรเล่า เว <We S 2> <We S 1> ทัพ<ร>พชาติณก,กรุงมพาราณสีมีพราหมณ์คนหนึ่งรู้และเชี่ยวชาญในการไรา่มนวิเศษที่ชื่อเวทัพะมนวิเศษนี้จะสามารถไร่ได้ก็เมื่อถึงคราวเลิกดวงอาทิตย์ดวงดาวและดวงจันทร์ ได้โคจรอยู่ในมุมที่เหมาะสมทั้งสามดวงซึ่งในปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นพรามจะไร้มนเวทัพ,พะดนบันดานให้เพชรนินจินดาหล่งไหลลงมาจากท้องฟ้าราวกับสายฝนอยู่มาวันหนึ่งพรามผู้มีมนวิเศษและลูกศิษย์คู่ใจมีเหตุให้ต้องเดินทางไปยังแคว้นเจติ ข้าว่าเราใช้เส้นทางอื่นกันเถอะเส้นทางเนี้ยชุกชุมด้วยโจรป่านะอาจารย์เฮ้ยกระจอกนะข้าพรามผู้กล้าหาญไม่กลัวอะไรทั้งนั้นข้าจะไปทางนี้แหละ <c oughs> เฮ้ยพวกเรามีคนเดินมาทางนี้แล้วพร้อมัวมันไว้ชิงทรัพย์สมบัติมันมาให้หมดไ อย,อย่าทำอะไรพวกเราเลยเราไม่มีทรัพย์สินเงินทองใอ้ท่านรอกปล่อยพวกเราไปเถอะอะไรวะ <c oughs> น,น,นานๆจะมีคนเดินาาหาไหมร้นสักทีดันจนอีกไม่รู้แหละใครจะจับตัวไอ้แก่นี้ไว้ไอ้นุ่มจะจงไปหาเงินมาไทยมันไปข้าให้เวลาสามมนุ้ยไม่งั้นไอ้แก่นี่ตายข <c oughs> ้าบอกอาจารย์แล้วว่าอย่ามาทางนี้ไงละ่ะพรามผูก้าหารสั่นเป็นเจ้าข้าวเชียว ข้าจะรีบหาเงินมาไถ่ตัวอาจารย์นะแต่ว่าวันนี้เป็นวันเลิกดีท่านจะได้ไร้มนเป็นอันขาดมิฉะนั้นโจรมันอาจจะทำร้ายท่านได้นะอาจารย์จะถือดีไม่เชื่อคำเราอีกหรือเปล่านะ <c oughs> ข้าไม่เชื่อเจ้าร็อกเจ้าซิปงูเดี๋ยวข้าจะไล่เวทมนต์ใอ้เพชรนิ้นจินดาหลังไหลลงมาเมื่อพวกโจรเหล่านั้นได้สมบัติก็คงจะปล่อยเราไปเอง มัวแต่มารอเจ้ามาไถ่ตัวข้าคงโดนพวกโจรพวกเนี้ทรมานจนตายแน่แน่นี่ท่านโจรรูปหลอ่อข้ามีวิธีหาสมบัติให้ท่านได้นะสนใจหรือเปล่าจริงหรือไหนลองบอกมาสิถ้ากโกหกละเจ้าตายนะ่ข้าลนะสามารถไร้เวทมนต์เวทัวททพระได้มนต์นี้จะทำให้สมบัติมากมายลังลงมาจากบนฟ้า ราวกับสายฝนทีเดียวเลยล่ะท่านหัวหน้าโจรได้ฟังก็สนใจแก้มัดให้พรามได้ทำพิธีไร้มนโอ้ยเงินเงินเงินลงมาจากท้องฟ้าจริงๆด้วยรวยกันแล้วพวกเราเอ้ยช่วยกันเก็บเร็วๆมันนี่เจ๋งจริงๆว่ะ เมื่อได้เพชรนินจินดามากมายแล้วแทนที่จะปล่อยตัวพรางไปแต่กลับจับตัวมามัดไว้เช่นเดิมและกลุ่มตัวเดินทางไปด้วยตอนรุ่งเช้าเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมสั์เมื่อกองโจรเดินทางมาได้สักพักก็เจอโจรอีกกลุ่มหนึ่งมาล้อมโจรกลุ่มแรกไว้เฮ้ยโจนห้าร้อยฆ่าโจรหนึ่งพันล้อมพวกเองไว้หมดแล้ว ถ้าไม่อยากตายอ่ะก็ทิ้งดาบแล้ววางหอสมบัตินั้นเสีย <laughs> อยากได้สมบัติอือได้สมบัติที่ข้ามีอยู่เนี่ยได้มาจากการไล่มนวิเศษของพรามคนนี้ถ้าอยากได้ก็ให้พรามไล่มนให้สิจริงเลยพรามจ,จ,จ,จริงจ้า <laughs> ดีละถ้าอย่างนั้นอ่ะเจ้าต้องไล่มนให้ข้าบ้างแต,แต่มนวิเศษของข้า,าได้ได้เพียงปีละครั้งเท่านั้นนะเ้ย <laughs> โ้โห เจ้าหลอกข้าเนอะนี่ฟันสไลกล้านะร่างของพรามโดนโจรป่าฟันขาดสองทอนจากนั้นสมุนโจรทั้งสองกลุ่มก็สู้กันเพื่อแย่งสมบัติและแล้วโจรกลุ่มแรกก็สู้ไม่ได้ถูกฆ่าตายจนหมดเพชรนินจินดาถูกเปลี่ยนมือมาอยู่ที่โจรกลุ่มสองพวกโจรเมื่อได้สมบัติแล้วก็รีบเดินทางมายังถิ่นของตนอย่างรีบเร่ง เราได้ครอบครองคนเดียวรวยเละแน่สมบัติพวกนี้ต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยวข้าไม่แบ่งพวกโจรละโม่ต่างคนต่างต้องการครอบครองทรัพย์สมบัติเพียงผู้เดียวจึงตะลุมบอลฆ่าฟันกันเองตายไปตามกันเฮ้ยเป็นของข้าไว้มันต้องเป็นของข้า สุดท้ายกลุ่มโจรน,นับร้อยนับพันคนก็เหลือผู้รอดชีวิตเพียงสองคนเท่านั้นโจรทั้งสองช่วยกันขนทรัพย์สินเงินทองมาซ่อนไว้ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งให้โจรอีกคนหนึ่งเฝ้าไว้ส่วนอีกคนก็เข้าไปหาอาหารในหมู่บ้านมาแล้วมาแล้วได้อาหารมาแล้วโว้ยห <laughs> าอาหารมาได้แล้วแกก็หมดประโยชน์ตายซะเถอะ ในที่สุดสมบัติก็เป็นของเราคนเดียวกินข้าวก่อนดีกว่าหิวหิวอาหารมีผิดเวลาล่วงไปได้สองวัน สิบของพราหม์ก็นําเงินค่าไถ่ามาให้ในายโจรแต่เขาก็ไม่พบใครเลยพบเห็นแต่เพชรนินจินดาที่ตกเรี่ยราดและศพของอาจารย์ที่ถูกตัดขาดเป็นสองท่อนไม่น่าเลยอาจารย์เป็นเพราะความอวดดื้อถือดีของท่านแท้แท้จึงทําให้ต้องมาตายในป่านี้ไม่หนำซ้ำยังทําให้คนอีกเป็นผันต้องมาพลอยตายตามท่านไปอีก เมื่อจัดพิธีเผาศพของอาจารย์แล้วสิทธหนุ่มก็ขนเพชรนินจินดาก,กลับไปบ้านของตนทำบุญให้ทานจนหมดแล้วก็ทำทานรักษาศีลไปตลอดชีวิตครั้นสิ้นชีวิตแล้วก็บังเกิดในสวรรค์ตามกรรมดีที่ตนสร้างไวอนุปาเยนะโยอัตถังอิอติชติโสวิหันยติจัตา นางสุเวทัพพังสัเพ,งสพเพเตพยะสนานามัชฌาผู้ปรารถนาประโยชน์โดยอุบายไม่แยกขายผู้นั้นย่อมเดือดร้อนเหมือนพวกโจรชาวเจติรัตฆาวเวทัพพรามแล้วพากัน,นทิ่นาศิลเวทัพพรามเกิดเป็นภิกษุดื้อรัน้นสิทธิพระมณ์เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจา้า